หันเจ๊จ้อยใจหลีก็เลยติดตามจ้อมค่ะก็เลยติดตามตลอดแล้วก็กว่าเอาออกรถที่เจ๊จ้อยหลีค่ะ มีเงินนำก็เจ๊จ้อยจัดฮือไล่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ๊จอย CPN Car Center ค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊อยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และวันนี้นะคะเจ๊ได้มาส่งมอบรถนะคะ ยินดีมากๆจริง ๆ วันนี้อากาศนะคะ ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงก็แต่ก็เต็มใจแล้วก็อยากจะมาส่งมอบด้วยตัวเองนะคะ เป็นลูกค้าที่ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากเลยนะคะ ที่อำเภอเชียงดาวแล้ว เจ๊ทราบมาว่าปีนี้นะคะ ลูกค้าเจ๊จะทำสังลองค่ะ
Wow.
เจ๊ก็เลยร่วมอนุโมทนาบุญ แล้ววันนี้เราเอาของมาเซอร์ไพรส์ลูกค้ากันนะคะ ก็เจ๊จัดให้หมดเลยค่ะ ตามข้างหลังเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนะคะว่าลูกค้านะคะอ่าทำไมถึงตัดสินใจออกรถที่ร้านเจ๊ค่ะ เดี๋ยววันนี้แอบมีทองแถมให้ด้วยค่ะ
Wow.
ตามมาเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่ออันนายคำค่ะ
ค่ะ รู้จักร้านเจ๊ได้ยังไงคะ
อ๋อพอดีติดตามอันเพจของเจ๊ค่ะ เจ๊จ้อยพอดีติดตามตลอดค่ะ <laughs> ก็เลยหันเปิ้นหันเจ๊จ้อยใจหลีก็เลยติดตามจ้อมค่ะก็เลยติดตามตลอดแล้วก็กว่าเอาออกรถที่เจ๊จ้อยหลีค่ะ มีเงินนำก็เจ๊จ้อยจัดฮือไล่ค่ะ ของขวัญก็นำหนาค่ะ มีของหลายเมียวค่ะ แล้วก็วันนี้เจ๊จ้อยมามอบปันตีอำเภอเชียงลาวค่ะ แล้วก็เจ๊เปิ้นใจดีแล้วก็เอาข้าวสารแล้วก็น้ำลืมมา ทำบุญจอมกันป่วยดีลูกค้าจะเฮ็ดสั่งร้องค่ะ ยินยินจมจอมค่ะ เข้มรถก็หังลีนะค่ะกาที่ปุ่นนี่ต้องเลยเลือกนำค่ะค่ากว่าก็กระเจอมีเอากันเดียวค่ะ <laughs> เอากำเดียวค่ะ ร้านอื่นก็ มีอยู่แต่ว่ามันมา มาเข้าเจ้า <laughs> มันมันบ่หังลีค่ะ <laughs> มันบ่เข้มมันบ่งามเนาะ บางทีก็มันขัดข้องเงิน <laughs> ที่จิตใจเงินบ่หนำก็ไล่ค่ะ